อย่างน้อยๆถ้ารู้สไตล์ต่อสู้ของอีกฝ่ายแล้วก็ รู้กว้างแต่รู้ไม่ลึก นี่ถ้ามีเวลา ก็คงหาข้อมูลพวกตัวเก่งไว้บ้างแล้ว
อีกสิบนาทีจะเริ่มการแข่งขันคู่ต่อไป
นะ เออเออเออ
ขอให้ fighter กลับสู่สนามด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะเจอกับใครก็ต้องชนะ มันก็แค่นั้นแหละ อ๋ออ๋อ
โอ้
ขอขอโทษด้วยครับ อ๋อ
โอ้ย
ขอโทษจริงๆนะครับ ไว้ผมจะจ่ายค่าซักรีดให้เอง
ช่างเธอไม่ใช่ชุดแพงอะไรนี่แต่จากนี้จะเดินจะเหินก็ดูทางหน่อยล่ะ
ครับ
ล้อเล่นหรอกนะคงจะคิดเรื่องการแข่งอยู่สินะ ชิบะชิออนคุง
นี่ดูออกด้วยเหรอครับ
ฉันเองก็เหมือนนายนั่นแหละ
อ๋อ
ก่อนแข่งมันก็เกรงแบบนี้ตลอดแหละ ขนาดนายน่ะเล่นเฟนซิ่งมาตั้งแต่เด็ก ก็ยังเป็นเหมือนกันเหรอ
อ๋อ
ต้องแบ่งเวลาให้ทั้งแวนการ์ดและก็เฟนซิ่งคงลำบากน่าดูของฉันแค่แวนการ์ดอย่างเดียวก็เต็มกลืนแล้วล่ะ
ไม่หรอกครับ
แถมยังแข็งแกร่ง
เอ๊ะ
อัศวินฟ้าครามเอาไม้เป็น unit ที่ดีนะ
อ๋อ อ๋อ
เพิ่มพลังให้พวกพ้องและออกลุยไปด้วยกัน เหมือนเป็นร่างอวตารของนายเลย ได้สู้กับผู้สืบทอดตระกูลคิบะแบบนี้นับว่าเป็นเกียรติจริงๆ คู่ตัดสินของรอบสิบหกทีมสุดท้ายยังไงก็ออมมือให้บ้างล่ะ
อ๋อ <laughs> ทางนี้ก็เหมือนกันขอฝากตัวด้วยนะครับ
งั้นเจอกันที่สนามนะ
ส่วนทางเรา รู้แค่ชื่อกับหน้าตาของเขาเอง
เล่นละครอีกแล้วนะ
Turn ที่ 31 ชิโนโนเมะโชมะ ยืนบื้ออะไรอยู่เนี่ย จะเริ่มแข่งอยู่แล้วนะ
โทษทีพอดีเจอปัญหานิดหน่อย
ปัญหาเหรอ
แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก
คู่ที่สามกำลังจะเริ่มแล้ว
ฮะ
ฮะ
นะครับ
ตั้งสติให้ดีๆหน่อยล่ะ
ต้องชนะแบบหกต่อศูนย์ damage ไม่งั้นฉันไม่ยอมรับเด็ดขาด
เธอนี่ก็เกินไป
งั้นฉันไปแล้วนะ
การแข่งขันนัดแรกของรอบสิบหกทีมมาถึงคู่สุดท้ายแล้วทีมที่คว้าชัยไปได้ในคู่นี้จะได้เข้ารอบแปดทีมสุดท้าย จากทีมทรายทรีนักสู้คิบาชิออน fighter ที่ปกติจะเยือกเย็นและสุขุม วันนี้เขาจะสู้ด้วยวิธีไหน และอีกฝ่ายจากทีมดิไมส์ นักสู้ชิโนโนเมะโทมะ คนนี้ก็นับว่าเป็น fighter สายบุญเช่นกัน การเจอกันของ fighter สไตล์เดียวกัน ผลจะออกมาเป็นยังไงกันแน่
เราได้ทิ้งคำว่าแพ้ไปแล้ว นี่คือเกียรติ ของคนตระกูลคิบะ ต้องคว้าชัยชนะมาให้ได้
นักสู้คิบะเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ส่วนนักสู้ชิโนโนเมะจะเริ่มทีหลัง ตอนนี้ก็ถึงเวลาเลือก fighting field ที่จะเป็นสนามในศึกครั้งนี้แล้วครับ
คุณชิโนโนเมะช่วยเลือกให้หน่อยได้ไหมครับ
จะดีเหรอ
ถือซะว่าเป็นการขอโทษ เรื่องที่ผมทำเสื้อเปื้อนกันแล้วกัน
งั้นฉันจะไม่ขัดศรัทธาก็แล้วกันนะ
โอ้
อ้าว
โอ้
โอ้
อะไร
เอา
อะไรนะ
อะมืด จงมีแสงสว่าง ที่นี่คือวิหารยมโลก แห่งยูไนเต็ดแซงทูรี่
ตกใจหมดเลย
เล่นใหญ่กันจังแฮะ เกียสทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
อืมอืมอืม
Stand up
Stand up แวนการ์ด
Vanguard
อัศวินแห่งประกายแสงมิเลียส
โซ่ตรวนแห่งหนังสัตว์เลดิ้ง
เจเนซิสเหรอ
เทศนาฉันไว้ซะเยอะ ทีเนี้ยห้ามกลืนน้ำลายตัวเองเชียวล่ะ
วีรสตรีแห่งสงคราม มิฮิคาริฮิเมะ ride skill ของเลดิ้งขยับออกมา
ตามปกติแล้วก็น่าจะ call ไปด้านหลังของ Vanguard เพื่อ boost นี่นะ แปลว่าใน deck มีการ์ดที่ boost ได้ ดีกว่าเลดี้งั้นเหรอหรือไม่งั้น
มิฮิคาริฮิเมะโจมตี Vanguard
อัศวินแห่งดาบอันเที่ยงแท้ลิบาโรไร Call Knight of Fragment โจมตี
วีรสตรีแห่งสงครามอิสนาฮิเมะ ride call วีรสตรีแห่งสงครามซาฮุฮิเมะ โจมตี
ป้องกัน
จนถึงตอนนี้ยังเสมอกันอยู่ที่สอง damage ถ้าทางจากนี้ไปการต่อสู้จะดุเดือดขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะครับ
ความมุ่งมั่นของฉันจะสถิตอยู่กับดาบของนาย ไร อัศวินฟ้าคราม อัลไม คอนลิบาโร Knight of Fragment โจมตีสหฮิเมะ
ไม่ป้องกัน
อัลไมโจมตีใส่แวนการ์ด เพื่ออนาคตของพวกเราสกายโนเบิลทัส
ป้องกัน
Twin Drive Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับริโบโล
ป้องกัน
เฮ้ยเฮ้ยนี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ยังโจมตีไม่เข้าเลยสักครั้ง
นักสู้ชิโนโนเมะสามารถป้องกันการโจมตีอันเกรี้ยวกราดของนักสู้คิบะเอาไว้ได้หมดครับนักสู้คิบะจบ turn ไปโดยทำไม่ได้เลยแม้แต่ damage เดียว
การโจมตีของเรา โดนอ่านออกหมดเลย
ช่วยไม่ได้นี่นา ก็คราวนี้เผอิญมันไม่มีเวลา
รู้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
มันแน่อยู่แล้วปกตินายก็หาข้อมูลคู่แข่งตลอดนี่ถ้ามีเวลานั่นนะ Draw จงปลดปล่อยออกมาเสียงคำรามของหมาป่าที่เป่าประกาศความวินาศ ไร สัตว์ร้ายโลกเทวะเฟนริว Generation Zone Release <laughs> แดนโลกในแดนสนธยานี่คือการพิพากษาครั้งสุดท้าย Stride Generation มหาเทวดา Doom Brace Stride Skill Soul Charge ให้ Doom Brace จากนั้นขอแม่มดอีกาคอมโมมิล skill ทำงาน <laughs> Soul Charge ให้ Doom Brace ต่อจากนั้น Superior Call คาโมมิล สุดยอดไปเลยล่ะครับนอกจากจะเพิ่มพลังให้ rear guard ยังเติม soul ที่ใช้งานไปกลับมาเหมือนเดิมนี่คือ skill ของ Doom Brace นอกจากนั้น unit ที่ถูกดึงออกไปจาก soul ยังกลับมาในฐานะ rear guard อีก
ถ้าเติม soul ที่ใช้ไปกลับมาได้ทุก turn ก็ใช้ skill ได้แบบไม่จำกัดนะสิ แถมยังได้ unit กลับมาด้วย ปล่อยมันนั่นใช้ท่านี้ไม่ได้นะ
แต่ว่าตอนนี้คิบะ
ให้ Doom Brace โจมตี สามัญชนอย่างฉันน่ะไม่เข้าใจหรอก แต่มันคงลำบากสินะ ไอ้การสืบทอดตระกูลคิบะอะไรเนี่ยนะ Triple Drive Double Critical Trigger
Damage check Heal trigger ผมจะไม่แก้ตัวหรอก เพราะทุกคนเขามีธุระกันทั้งนั้นล่ะ
ถ่อมตัวจังนะ ก็เลยมาได้ไกลถึงตรงนี้สินะ ขอชื่นชมจากหัวใจเลย คามูมิลโจมตี
ป้องกัน
แต่ว่ามันก็น่าแปลกนะ นักกีฬาเฟนซิ่งกับทายาทตระกูลคิบะ แค่สองอย่างนี่ก็แทบแย่แล้วทำไมถึงอยากเอาแวนการ์ดเข้ามาใส่หัวอีกล่ะ
เพราะแวนการ์ด เป็นสิ่งเดียวที่เราเลือกด้วยตัวเอง เป็นโลกที่ก้าวเข้ามา มันเป็นสิ่งพิเศษ และจะไม่อ้างอะไร ผมจะคว้าชัยชนะ เพื่อตัวของผมเพียงคนเดียว Generation Zone Release กระบวนดาบจากฟากฟ้าไขว่คว้าอนาคตอันไร้ขีดจำกัด Strike Generation อัศวินศักดิ์สิทธิ์แห่งประกายเพลิงซามูเอล Superior Call Starlight Violinist กับ Knight of Shinbas พลังของลิเบโรเพิ่มขึ้น ห้าพัน skill ของ Starlight Violinist ขอ Knight of Swing Sword
มาแล้ว นี่แหละครับหัวใจของรอยัลพาลาดิน เมื่อพวกพ้องเจอวิกฤตเหล่าอัศวินจะมารวมกันที่สมรภูมิ
เยี่ยม
แบบนี้ก็ใช้ skill ของซามูเอลได้ด้วย
ซามูเอลโจมตีใส่ vanguard เมื่อมี rear guard ห้าใบขึ้นไป skill จึงทำงาน โจมตี vanguard หนึ่ง damage
เดิมพันทุกอย่างสินะ นายเนี่ยยอดไปเลยแฮะ แต่รู้ไหม
สายฟ้าจงฝ่าทะลวง Bright Lightning Shoot
Perfect Guard โจมตีแบบขอไปที มันจะได้เรื่องเหรอ
Knight of Twin Swords โจมตีใส่ vanguard
ป้องกัน นี่มันยังไงกันแน่ครับเนี่ยนักสู้คิบะโจมตีอย่างสุดกำลังแล้ว แต่ทำได้เพียงหนึ่ง damage จาก skill เท่านั้น
ไม่จริงใช่ไหมะ
แต่ว่าทางนั้นก็ใช้การ์ดจนหมดมือแล้วนะ rear guard ก็เหลือนิดเดียว
จริงๆแล้วนายเองก็รู้ตัวใช่ไหมล่ะ ว่าตัวเองเอาชนะฉันไม่ได้ Stride Generation มหาเทวดา Doom Blaze skill ทำงาน นักสู้ชิโนโนเมะใช้ skill ของ Doom Blaze เพิ่มพลังให้ rear guard อีกแล้วครับ นอกจากนั้นเหล่า unit ที่ออกไปจาก soul ยังกลับสู่สนามจากผลของ skill ด้วย skill โปรดของฉันตอนนี้เลยละ เวลาไปแข่งรายการใหญ่ก็ยังใช้ ใช้ตลอด
อ๋อ นี่ถ้าเรามีข้อมูล ก็คงเตรียมทางแก้ไว้แล้ว
ให้ Doom Blaze โจมตี vanguard
Perfect Guard
Triple Drive Critical Trigger ให้ผลตกกับคาโมมิล คาโมมิลโจมตีใส่ vanguard
ป้องกัน
คาโมมิลโจมตีใส่ vanguard
ไม่ป้องกัน
มันช่วยไม่ได้นี่นะพอดีว่างานมันยุ่งพอดีไม่ได้เตรียมตัวมาน่าเสียดาย
เออ เปล่านะ
โดนไปห้า damage แล้ว
มัวทำอะไรอยู่เนี่ยแบบนี้ไม่สมกับเป็นนายเลยนะ
ตั้งสติหน่อยสิสู้แบบที่เคยสู้นั่นแหละ เราจะไประดับประเทศไม่ใช่เหรอ
ชินโดโครโนคุงสินะ หลังจากมาร่วมทีมกับนายฝีมือก็ดีขึ้นผิดหูผิดตาเลยแถมยังชนะเพื่อนร่วมทีมฉันได้อีก และคงจะแข็งแกร่งขึ้นอีก เพราะเขาเดิมพันทุกอย่างกับแวนการ์ดยังไงล่ะ
ฮะ ไม่ใช่ ผมจะไม่แก้ตัว ก็ผมเนี่ย
ไม่ยากหรอก แค่เชื่อในความเป็นไปได้ของตัวเองก็พอ
อ๋อ
ฉันจะไขว่คว้ามันมาเอง ฉันก็คือคิบะชิออน Stride Generation มังกรเทวะ เซนโบรดราก้อน แต่ skill ของอัลไม rear guard สองใบมีพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน skill ของมิเรส call Knight of Twin Swords ยังไม่หมด call อัศวินแห่งต้นลอเรลซิซิรุส
นักสู้คิบะใช้ skill เรียก rear guard ที่หายไปกลับมาจนเต็มอีกแล้วครับ
skill ของเซนโบดราก้อนทำงาน พลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสองพัน critical เพิ่มอีกหนึ่ง
นั่นแหละมันต้องแบบนั้นสิคิบะ
รู้การ์ดบนมืออีกฝ่ายจากการ trigger check แล้วเจอขนาดนี้ป้องกันไว้ไม่อยู่แน่
ฉันทิ้งคำว่าพ่ายแพ้ไปแล้ว เซนโบรดากอน โจมตีใส่ vanguard Triple Drive
นักสู้ชิออน drive check เพื่อชี้ชะตาครับถ้าเจอ critical trigger แม้แต่ใบเดียวก็จะพลิกมาชนะได้
นายจะต้องทำได้สินะ
จะต้องเจอสิ แวนการ์ดนะคนที่มุ่งมั่นที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะนะ วันนี้ฉันจะต้องชนะ
ไม่ใช่ trigger ครับ
เฮ้ย
เอ้ยใบที่สองก็ไม่ใช่ เอาละครับมาถึงใบสุดท้าย
เย้
ฮะ
ไม่เจอ trigger เลยสักใบ
Starlight Violinist โจมตี
ป้องกัน
Knight of Twin Swords โจมตี
ป้องกัน
ไม่จริง
เธอสุดท้ายของนายแล้ว น่าเสียดายนะ มีดีแค่นี้เองสินะ แวนการ์ดของนายน่ะ
โอ้
โอ้โห
ยมันหยดเลยนะเมื่อกี้นี้สะดุดจริงๆเลย
เก่งจัง ใช่ มันมาก
ยอด
รู้ผลแล้วครับ
อ๋อ
ผู้ชนะนักสู้ชิโนโนเมะโชมะ จบลงด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายก็คือ ทีมดิไมส์
ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเองขอโทษด้วยนะ
ไม่เอานะ คนแรกของทีมเราที่แพ้คือฉันนะ
ไม่ใช่ความผิดใครทั้งนั้นแหละ พวกเราเป็นทีมเดียวกันนะ
เออเออ
ฮะ เฮ้ยคิบะนั่นจะไปไหนอะ โถ่ย ฮะ ฮะ เออ
หืม
อ๋อฮะ
การต่อสู้จะเผยให้เห็นทุกอย่างของคนคนนั้น คนที่ออกมาให้เห็นนั่น คือทุกอย่างของพวกนายในตอนนี้
ใช้ได้เลยนี่นา มันเสื้อตัวโปรดของนายไม่ใช่เหรอ นั่นน่ะ จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าอยากจะจับนกที่โบยบินบนฟ้าใส่กรงคิดว่าควรทำอะไรก่อน ก็เด็ดปีกมันทิ้งไงล่ะ อยากจะเจอกับหมอนั่นอีกครั้งเร็วๆจัง
ไม่แปลกที่จะเข้ารอบแปดทีม พวกนั้นมีชื่อของสาขายูไนเต็ดแซงทูรี่เป็นเดิมพัน จะให้แพ้แม้แต่นัดเดียวไม่ได้เด็ดขาด เกียร์โครนิเคิลเหรอ เป็นตามนี้สินะ มีหมอนี่คนเดียวที่ชนะสินะ ผู้ที่จะเบิกทางสู่อนาคตตำนานที่จะนำความเปลี่ยนแปลงมาสู่โลก ถ้าเป็นผู้ที่มีพลัง สักวันก็ต้องมายืนตรงหน้าฉัน และเมื่อถึงตอนนั้น ฮ่า